สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องใจสงบเมื่อพบธรรม วันนี้ขอชวนทุกท่านมาฟังธรรมะเบาๆ ที่ไม่ได้สอนให้เร่งรวย ไม่ได้สอนให้ชนะใคร แต่สอนให้ใจเราไม่ทุกข์ หัวข้อวันนี้คือทำดีวันนี้เพื่อใจที่สงบวันหน้า หลายคนทำดีแล้วถามว่าจะได้ผลเมื่อไหร่ จะเห็นผลตอนไหน แต่ธรรมะสอนว่าการทำดีไม่จำเป็นต้องรีบเห็นผล เพราะผลที่แท้จริงเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ขณะที่ใจเราเลือกทำดี ความดีอาจยังไม่เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนใจเราให้เบาลง ให้สงบขึ้น และนั่นแหละคือกำไรที่แท้จริงของชีวิต ขอเชิญทุกท่านฟังด้วยใจสบายๆ แล้วค่อยๆ ปล่อยใจให้ธรรมะพาไปนะครับ ก่อนจะฟังต่อ ขอให้ลองถามใจตัวเองสักนิด ที่ผ่านมาในชีวิต เราเคยทำดีแล้วผิดหวังไหม เคยทำดีแล้วไม่เห็นใครเห็นค่า เคยทำดีแล้วกลับถูกเข้าใจผิด และเคยถามตัวเองเงียบๆว่าทำดีไปเพื่ออะไร ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำดีเพื่อเอาชนะใคร ไม่ได้สอนให้ทำดีเพื่อรอคำชม และไม่ได้สอนให้ทำดีเพื่อแลกกับผลลัพธ์ภายนอก แต่สอนให้ทำดีเพื่อฝึกใจให้สะอาด ให้เบา และให้สงบ ความดีในทางธรรมไม่ได้วัดกันที่ใครเห็นหรือไม่เห็น แต่วัดกันที่ใจของผู้กระทำ ทุกครั้งที่เราเลือกพูดดี ทั้งที่พูดแรงก็ได้ ทุกครั้งที่เราเลือกอดทน ทั้งที่โต้ตอบก็ได้ ทุกครั้งที่เราเลือกไม่เบียดเบียน ทั้งที่มีโอกาส ใจในขณะนั้นกำลังถูกอบรมด้วยศีลและสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้เกิดความสงบ ใจที่ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง เป็นเหตุให้เกิดความผ่องใส และใจที่ผ่องใสย่อมไม่หลอกตัวเอง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ร้อนรน หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าความดีต้องรอเวลา แต่ในความจริงทางธรรม ผลแรกของความดีเกิดทันทีที่ใจเลือกถูก แม้โลกจะยังไม่เปลี่ยน แม้คนอื่นจะยังไม่เข้าใจ แต่ใจของเราจะเริ่มนิ่งขึ้นอย่างเงียบๆ เมื่อทำดีโดยไม่คาดหวัง ใจจะไม่หิวคำตอบ เมื่อทำดีโดยไม่หวังผล ใจจะไม่กระวนกระวาย เมื่อทำดีเพราะเข้าใจธรรม ใจจะไม่เรียกร้องอะไรจากใคร และใจแบบนี้เอง คือใจที่กำลังเดินไปสู่ความสงบอย่างแท้จริง เป็นความสงบที่ไม่ต้องรอวันหน้า แต่กำลังค่อยๆเติบโตอยู่ในปัจจุบัน โดยที่หลายคนอาจไม่รู้ตัวเลยว่า ใจของตนเองกำลังเปลี่ยนไปทีละนิด ใจที่ค่อยๆสงบไม่ได้เกิดจากการหนีปัญหา แต่เกิดจากการที่ใจไม่เพิ่มปัญหาเข้าไปในสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า โลกนี้เต็มไปด้วยเหตุปัจจัย สิ่งทั้งหลายย่อมเป็นไปตามเหตุ แต่ใจของเราเลือกท่าทีต่อเหตุนั้นได้ เมื่อเราเลือกทำดี ทั้งที่ใจยังไม่สบาย เลือกไม่ทำร้าย ทั้งที่ถูกกระทบ เลือกไม่พูดร้าย ทั้งที่มีโอกาส นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังของสติที่กำลังทำงาน ความดีในทางธรรม ไม่ใช่เรื่องของภาพลักษณ์ ไม่ใช่เรื่องของการยกตน แต่คือการฝึกใจให้ไม่ไหลไปตามอำนาจกิเลส ทุกครั้งที่ใจไม่ไหล ใจจะมีที่ยืน และเมื่อใจมีที่ยืน ความหวั่นไหวจะค่อยๆลดลง หลายครั้งเราทุกข์ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ แต่เพราะใจย้อนกลับไปคิดซ้ำ คิดว่าเขาควรเป็นอย่างนั้น คิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรเกิด คิดว่าเราควรได้มากกว่านี้ ซึ่งทั้งหมดนี้คือการปรุงแต่งที่ทำให้ใจไม่สงบ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าสิ่งใดเกิดแล้วย่อมดับเป็นธรรมดา เห็นว่าความไม่สมหวังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเห็นว่าใจที่ไม่ฝืนความจริงจะไม่แตกสลาย การทำดีในวันนี้จึงไม่ใช่การสะสมสิ่งใดภายนอก แต่เป็นการลดสิ่งที่เกาะกุมใจภายใน ลดความอยาก ลดความโกรธ ลดความหลง แม้ลดได้เพียงเล็กน้อย ใจจะรู้สึกเบาขึ้นอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อใจเบา การใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไป เราจะฟังมากขึ้น ตัดสินน้อยลง เราจะมองคนด้วยความเข้าใจมากกว่าเอาชนะ และเมื่อใจไม่ต้องเอาชนะใคร ใจจะไม่ต้องแบกความคับข้องไว้ยาวนาน ธรรมะไม่ได้ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่ทำให้ใจไม่จมอยู่ในปัญหา ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างง่าย แต่ทำให้ใจไม่แข็งกระด้างต่อสิ่งที่ยาก และนี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงเน้น ให้เริ่มที่ศีล ที่สติ ที่ความตั้งใจถูก เพราะเมื่อฐานของใจถูกต้อง ความสงบจะค่อยๆปรากฏเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน แต่เกิดจากเหตุที่เรากำลังทำอยู่ในวันนี้ ความสงบที่เกิดจากการทำดี ไม่ใช่ความสงบแบบเงียบงันไร้ความรู้สึก แต่เป็นความสงบที่รู้เท่าทันอารมณ์ รู้ว่าใจยังไหว แต่ไม่ปล่อยให้ใจไหล รู้ว่าใจยังเจ็บ แต่ไม่เติมไฟลงไปในความเจ็บนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า ต้นเหตุของความไม่สงบ ไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือใจที่เผลอปรุงแต่งต่อสิ่งที่มากระทบ เมื่อมีตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ใจรับรู้อารมณ์ ถ้าไม่มีสติ ใจจะต่อเรื่องทันที ต่อด้วยความชอบ ความไม่ชอบ ความอยาก และความผลักไส การทำดีในทางธรรม จึงหมายถึงการหยุดวงจรนี้ให้ได้ทีละเล็กทีละน้อย หยุดก่อนจะพูดในสิ่งที่ทำร้าย หยุดก่อนจะคิดในสิ่งที่เผาใจ หยุดก่อนจะตัดสินในสิ่งที่ยังไม่รู้จริง ทุกการหยุดแบบนี้คือการปกป้องใจจากความร้อน หลายคนเข้าใจว่า ความสงบต้องรอวันที่ชีวิตลงตัว ต้องรอวันที่ไม่มีปัญหา แต่พระพุทธเจ้ากลับทรงชี้ให้เห็นตรงกันข้าม ว่าความสงบเกิดได้ แม้ท่ามกลางความไม่แน่นอน ถ้าใจไม่ดิ้นรนต่อสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การทำดีวันนี้จึงเป็นการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบันอย่างถูกต้อง ไม่ดึงอดีตมาซ้ำเติม ไม่ดึงอนาคตมากดทับ แต่ดูแลใจในขณะนี้ด้วยสติและความเข้าใจ เมื่อใจค่อยๆชินกับความถูกต้อง ใจจะเริ่มไม่หลงไปกับอารมณ์รุนแรง โกรธเกิดแต่ไม่ครอบงำ เศร้าเกิดแต่ไม่กลืนกิน ดีใจเกิดแต่ไม่หลงระเริง ใจจะเริ่มตั้งอยู่ในทางสายกลางอย่างเป็นธรรมชาติ ทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ใช่การเฉยชา แต่คือความพอดีของใจ พอดีต่อการรับรู้ พอดีต่อการตอบสนอง และพอดีต่อการปล่อยวาง เมื่อใจค่อยๆพอดี ความวุ่นวายภายในจะค่อยๆเบาบาง ไม่ใช่เพราะโลกสงบลง แต่เพราะใจไม่สร้างคลื่นเพิ่ม และในความเงียบเล็กๆตรงนั้น ใจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความสบายที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใด การทำดีอย่างต่อเนื่องจึงเปรียบเสมือนการจัดระเบียบใจ จากใจที่เคยกระจัดกระจาย ค่อยๆรวมกลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกปัจจุบัน โดยไม่ต้องผลักไสและไม่ต้องไขว่คว้า เมื่อใจเริ่มเห็นคุณค่าของการทำดี ไม่ใช่เพราะใครสอนให้เชื่อ แต่เพราะใจได้สัมผัสผลของความเบานั้นด้วยตนเอง ความดีจะไม่ใช่เรื่องฝืน แต่จะค่อยๆกลายเป็นความสมัครใจ เป็นการเลือกที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่จากความกลัว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิด เมื่อเหตุเปลี่ยน ผลย่อมเปลี่ยน การทำดีในวันนี้จึงเป็นการเปลี่ยนเหตุในระดับใจ จากเหตุที่เคยถูกกิเลสชักนำ มาเป็นเหตุที่มีสติเป็นผู้นำทาง หลายครั้งใจเราวุ่นวายไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่ แต่เพราะใจไม่ยอมปล่อยเรื่องเล็ก คำพูดเพียงคำเดียว สายตาเพียงครั้งเดียว การทำดีในทางธรรม จึงเริ่มจากการไม่ปล่อยให้ใจไหลไปตามอารมณ์ทันที รู้ว่าโกรธเกิด แต่ไม่รีบแสดง รู้ว่าไม่พอใจเกิด แต่ไม่รีบตัดสิน รู้ว่าอยากเกิด แต่ไม่ปล่อยให้ใจถูกลากไป การรู้แบบนี้คือการทำดีต่อใจอย่างลึกซึ้ง เมื่อใจได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ ใจจะเริ่มมีพื้นที่ พื้นที่ให้หยุด พื้นที่ให้คิด พื้นที่ให้เมตตา และพื้นที่ให้ความเข้าใจเกิดขึ้นแทนอคติ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เราปิดตาหนีความจริง แต่สอนให้เปิดตาเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกคนล้วนมีเหตุของตน เห็นว่าการกระทำของผู้อื่นมาจากระดับใจของเขาในขณะนั้น เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะค่อยๆคคลายความแข็งกระด้าง การทำดีวันนี้จึงเป็นการฝึกใจให้มองโลกอย่างมีปัญญา ไม่มองด้วยอคติ ไม่มองด้วยความโกรธ ไม่มองด้วยความหลง แต่ค่อยๆมองด้วยความเข้าใจและความพอดี เมื่อใจไม่เร่งตอบโต้ ความร้อนจะไม่สะสม เมื่อใจไม่เก็บมาคิดซ้ำ ความหนักจะไม่ทับถม เมื่อใจไม่ผูกเรื่องไว้กับตัวตน ความทุกข์จะค่อยๆคคลายตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความไม่เที่ยง ไม่ใช่เพื่อให้ใจหดหู่ แต่เพื่อให้ใจไม่หลงยึด เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งเปลี่ยน ใจจะไม่ดึงอดีตมาทำร้ายตัวเอง และไม่ยึดอนาคตมาบีบคั้นปัจจุบัน การทำดีอย่างเข้าใจธรรม จึงเป็นการฝึกใจให้อยู่กับความจริงได้โดยไม่แตกสลาย อยู่กับความผิดหวังได้โดยไม่ขมขื่น อยู่กับความสำเร็จได้โดยไม่หลงตัว และอยู่กับชีวิตได้อย่างอ่อนโยนต่อทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อใจเริ่มอ่อนโยน ความกระด้างภายในจะลดลง ความตึงเครียดจะคลายตัว แม้ปัญหายังอยู่ แต่ใจจะไม่จมอยู่ในปัญหา และในความเปลี่ยนแปลงนั้น ใจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความสงบที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น อย่างเงียบๆและมั่นคง เมื่อใจค่อยๆซึมซับการทำดีเป็นวิถีชีวิต ความดีจะไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝืนอดทน แต่จะกลายเป็นความเคยชินของใจ เหมือนใจรู้เองว่า ทางนี้คือทางที่ไม่ทำให้ตัวเองร้อน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การฝึกใจต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ไม่ใช่อาศัยอารมณ์ศรัทธาเพียงชั่วคราว การทำดีเล็กๆซ้ำๆ คือการค่อยๆขัดเกลานิสัยของใจ จากใจที่เคยหุนหัน เป็นใจที่เริ่มรู้จักรอ จากใจที่แข็ง เป็นใจที่เริ่มอ่อนลงอย่างมีปัญญา หลายครั้งเราไม่รู้ตัวว่าใจเราหนัก เพราะเคยชินกับการแบก แบกความคาดหวัง แบกความอยากให้ทุกอย่างเป็นดังใจ แบกภาพลักษณ์ของตนเอง แบกความรู้สึกว่าต้องถูก ต้องชนะ ต้องเหนือกว่า ทั้งหมดนี้ค่อยๆบีบใจให้แคบลงโดยไม่รู้ตัว
การทำดีในทางธรรมจึงเป็นการวางของหนักออกจากใจทีละชิ้น วางความอยากเอาชนะ วางความอยากควบคุม วางความอยากให้โลกเป็นอย่างใจเรา แม้จะวางได้เพียงเล็กน้อย ใจจะรู้สึกโล่งขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อใจโล่ง สติจะทำงานได้ง่ายขึ้น เมื่อสติเกิด ปัญญาจะเริ่มตามมา เราจะเริ่มเห็นว่า หลายเรื่องที่เคยคิดว่าสำคัญมาก แท้จริงแล้วสำคัญเพราะใจเราไปยึด ไม่ใช่เพราะมันมีน้ำหนักเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าทรงเน้นการรู้เท่าทันใจ เพราะใจคือจุดเริ่มต้นของการกระทำทั้งหมด เมื่อใจสะอาด การกระทำย่อมสะอาด เมื่อใจไม่เบียดเบียน คำพูดและการกระทำย่อมไม่เบียดเบียน และเมื่อไม่เบียดเบียน ความกลัว ความระแวง ความคับแค้น จะค่อยๆลดบทบาทลงในชีวิต การทำดีวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องของอนาคตล้วนๆ แต่เป็นการจัดการปัจจุบันอย่างมีสติ ทุกครั้งที่ใจเลือกความถูกต้อง แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครกล่าวขอบคุณ ใจจะรับรู้ความโปร่งใสของตัวเองได้เสมอ เมื่อใจโปร่งใส ความฟุ้งซ่านจะลดลง ความกังวลจะไม่รุมเร้าเหมือนเดิม ใจจะเริ่มอยู่กับความเรียบง่าย อยู่กับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรมาเติมเต็มตลอดเวลา ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใจหนีโลก แต่สอนให้ใจอยู่กับโลก โดยไม่ถูกโลกครอบงำ อยู่กับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่แตกสลาย อยู่กับความไม่แน่นอนโดยไม่หวาดกลัว เพราะใจได้ฝึกยืนอยู่บนเหตุและปัจจัยอย่างถูกต้อง เมื่อใจเริ่มมั่นคงในความถูกต้อง ความสงบจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่จะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง ในจังหวะที่ใจไม่ดิ้น ไม่เร่ง ไม่ผลักไสสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่หลงไหลไปตามอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา การทำดีอย่างเข้าใจธรรม จึงเป็นเหมือนการค่อยๆปรับทิศทางของชีวิต จากชีวิตที่เคยถูกอารมณ์ลากไป มาเป็นชีวิตที่มีสติคอยกำกับ จากชีวิตที่เคยวุ่นวายภายใน มาเป็นชีวิตที่เริ่มมีความนิ่งเป็นฐาน และในความนิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์นั้น ใจจะเริ่มเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ใช่การไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการที่ใจไม่เพิ่มอะไรเข้าไปในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการไม่เพิ่มทุกข์ให้ตนเอง ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เปลี่ยนที่เหตุการณ์ แต่เปลี่ยนที่วิธีรับรู้และวางใจต่อเหตุการณ์นั้น
พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า สิ่งที่ทำให้คนพ้นทุกข์ ไม่ใช่การจัดการโลกภายนอกให้สมบูรณ์ แต่คือการรู้เท่าทันการเคลื่อนไหวของใจภายใน เพราะโลกภายนอกเต็มไปด้วยสิ่งที่บังคับไม่ได้ แต่ใจภายในยังมีพื้นที่ให้ฝึก ให้รู้และให้วาง เมื่อใจเริ่มรู้จักหยุดก่อนจะไหล อารมณ์จะไม่พาใจไปไกลเหมือนเดิม ความคิดจะยังเกิด แต่ไม่ถูกเชื่อทันที
ความรู้สึกจะยังมา แต่ไม่ถูกตามไปจนหลง ใจจะเริ่มยืนดูสิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่จะกระโจนเข้าไปเป็นเจ้าของมัน การทำดีในระดับนี้ ไม่ใช่เพียงการทำดีต่อผู้อื่น แต่คือการทำดีต่อใจตนเองอย่างแท้จริง ไม่ปล่อยให้ใจถูกเผาด้วยความโกรธนานเกินไป ไม่ปล่อยให้ใจจมกับความเศร้านานเกินจำเป็น และไม่ปล่อยให้ใจหลงกับความสุขจนลืมสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ถูกอบรมแล้ว ย่อมเป็นใจที่ควรแก่การงาน คือใจที่ใช้งานได้ ไม่ถูกอารมณ์ลากไปมา ไม่ถูกความคิดหลอกซ้ำๆ และไม่สร้างภาระให้ตนเองโดยไม่จำเป็น เมื่อใจเริ่มใช้งานได้ การใช้ชีวิตจะไม่เร่งรีบเหมือนก่อน เราจะเริ่มฟังโดยไม่รีบตัดสิน เริ่มพูดโดยไม่รีบเอาชนะ เริ่มเงียบได้โดยไม่อึดอัด และเริ่มอยู่กับตัวเองได้โดยไม่ต้องหนีไปพึ่งสิ่งใด การทำดีวันนี้จึงไม่ใช่การรอคอยผลในวันข้างหน้า แต่เป็นการสร้างคุณภาพของใจในขณะนี้ ใจที่มีคุณภาพจะไม่หวั่นไหวง่าย จะไม่แตกสลายง่าย และจะไม่หลงทางง่าย เมื่อใจมีคุณภาพ แม้ต้องอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ใจจะยังพอมีที่ยืน แม้ต้องเจอคำพูดที่กระทบ ใจจะยังไม่ล้มทันที และแม้ต้องเผชิญความสูญเสีย ใจจะยังพอประคองตัวเองไว้ได้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อให้มนุษย์พึ่งตนเองได้ทางใจ ไม่ต้องรอให้ใครมาปลอบตลอดเวลา ไม่ต้องรอให้โลกใจดีขึ้นก่อนจึงจะสงบ แต่ให้ใจฝึกยืนอยู่บนความจริง และยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย การทำดีอย่างเข้าใจธรรม จึงเป็นการค่อยๆถอนรากของความหลงผิด ที่เคยคิดว่า ความสุขต้องมาจากการได้ ความสงบต้องมาจากการควบคุม และความมั่นคงต้องมาจากสิ่งภายนอก เมื่อความเข้าใจผิดเหล่านี้ค่อยๆคคลาย ใจจะเริ่มหันกลับมาเห็นคุณค่าของความเรียบง่าย ความเรียบง่ายของการหายใจเข้าออก ความเรียบง่ายของการรู้ว่าใจเป็นอย่างไร
ความเรียบง่ายของการอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ต้องแต่งเติมเรื่องราวให้มากเกินจำเป็น และในความเรียบง่ายนั้น ใจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความสบายที่ไม่ต้องอธิบาย เมื่อใจได้สัมผัสความสบายเช่นนี้บ่อยขึ้น ความดิ้นรนภายในจะค่อยๆลดกำลัง ไม่ใช่เพราะใจเข้มแข็งขึ้นแบบแข็งกระด้าง แต่เพราะใจอ่อนโยนขึ้นอย่างมีปัญญา อ่อนโยนพอที่จะยอมรับ และมั่นคงพอที่จะไม่หลงไปตามสิ่งที่มากระทบ เมื่อใจเริ่มมีที่พักภายใน ความรีบร้อนจะค่อยๆลดลง ไม่ใช่เพราะชีวิตช้าลง แต่เพราะใจไม่ถูกไล่ล่าเหมือนเดิม ไม่ถูกความคิดผลักไปข้างหน้า และไม่ถูกอดีตดึงกลับไปข้างหลัง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า ใจที่ยังวิ่งหาย่อมไม่พบความสงบ เพราะความสงบไม่ได้อยู่ปลายทาง แต่อยู่ที่การหยุดอย่างรู้ตัวในปัจจุบัน เมื่อใจหยุดดิ้น ความกระวนกระวายจะค่อยๆคคลาย แม้โลกจะยังหมุนไปตามเหตุของมัน การทำดีวันนี้จึงเป็นการฝึกใจให้หยุดในจุดที่ควรหยุด หยุดการคิดซ้ำที่ไม่ก่อปัญญา หยุดการตำหนิตัวเองไม่รู้จบ หยุดการเปรียบเทียบที่บั่นทอนใจ ทุกการหยุดเช่นนี้ คือการตัดกระแสแห่งความฟุ้งซ่านลงทีละน้อย เมื่อใจไม่ถูกบีบคั้น ความอ่อนโยนจะเริ่มเผยตัว อ่อนโยนต่อความผิดพลาดของตน อ่อนโยนต่อความไม่สมบูรณ์ของผู้อื่น และอ่อนโยนต่อชีวิตที่ไม่เป็นดั่งใจ ความอ่อนโยนนี้ไม่ได้ทำให้ใจอ่อนแอ แต่ทำให้ใจไม่แข็งกระด้างจนแตกสลาย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีเมตตา ไม่ใช่เพื่อเอาชนะความโกรธด้วยการกดข่ม แต่เพื่อให้ใจไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความโกรธ เมื่อเมตตาเกิด ความคับแค้นจะค่อยๆลดพื้นที่ และใจจะเริ่มหายใจได้สะดวกขึ้น การทำดีในระดับใจจึงเป็นการเลือกตอบสนองด้วยปัญญา แทนการตอบโต้ด้วยอารมณ์ เลือกฟังให้จบ แทนการตัดสินกลางทาง เลือกนิ่งให้พอ แทนการรีบพูดเพื่อระบาย ทุกการเลือกเช่นนี้ คือการสร้างความมั่นคงให้ใจอย่างเงียบๆ เมื่อใจเริ่มมั่นคง ความหวั่นไหวจะไม่หายไปทั้งหมด แต่จะไม่ครอบงำเหมือนก่อน ความกลัวจะยังมา แต่ไม่ทำให้ใจถอยหนี ความไม่แน่นอนจะยังอยู่ แต่ไม่ทำให้ใจสั่นคลอนจนหลงทิศ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เพื่อให้ใจมนุษย์รู้จักพึ่งตนเอง ไม่ใช่พึ่งความหวังลมๆแล้งๆ ไม่ใช่พึ่งคำสัญญาที่ยังมาไม่ถึง แต่พึ่งการเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา เมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยๆ ใจจะค่อยๆเลิกต่อต้านความจริง การทำดีอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นเหมือนการปรับสายตาของใจ จากการมองโลกด้วยความคาดหวัง มาเป็นการมองโลกด้วยความเข้าใจ เมื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้น ความขัดแย้งภายในจะลดลง แม้เหตุการณ์ภายนอกจะยังซับซ้อนเหมือนเดิม เมื่อใจไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่เป็น พลังชีวิตจะไม่ถูกใช้ไปกับการต่อต้าน แต่จะเหลือพื้นที่ให้ความสงบค่อยๆแทรกซึม แทรกซึมเข้ามาในจังหวะหายใจ ในช่วงเวลาที่ใจหยุดคิด และในความเงียบเล็กๆ ระหว่างอารมณ์หนึ่งกับอีกอารมณ์หนึ่ง ในความเงียบนั้น ใจจะเริ่มเรียนรู้บางอย่างด้วยตัวเอง เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง และไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างในทันที แค่เข้าใจใจตัวเองให้ถูก ก็เพียงพอที่จะประคองชีวิตไปข้างหน้าอย่างไม่ทุกข์เกินไป เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่เร่งผล การใช้ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนจังหวะ ไม่ใช่เพราะโลกเมตตาขึ้น แต่เพราะใจไม่เร่งรัดตัวเองเหมือนเดิม ไม่เร่งให้ทุกอย่างต้องสมบูรณ์ ไม่เร่งให้ทุกคนต้องเข้าใจ และไม่เร่งให้ความสงบต้องเกิดในทันที พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทางแห่งความสงบไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นทางที่ต้องเดินด้วยความเข้าใจ ก้าวหนึ่งอาจดูเล็ก แต่ทุกก้าวที่ไม่ผิดทาง ย่อมพาใจเข้าใกล้ความเบามากขึ้น การทำดีวันนี้จึงไม่ใช่การสะสมภาระ แต่เป็นการลดน้ำหนักของใจ ลดความรู้สึกผิดที่คอยหลอกหลอน ลดความค้างคาใจที่ไม่ยอมจบ และลดความร้อนรนที่เกิดจากการอยากควบคุมชีวิต เมื่อใจเริ่มเบา เราจะเริ่มมองเห็นชีวิตตามความเป็นจริงมากขึ้น เห็นว่าคนเรามีทั้งวันที่ดีและวันที่พลาด เห็นว่าความผิดพลาดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่สอนให้ใจอ่อนลง และสอนให้รู้จักให้อภัยทั้งผู้อื่นและตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญสติ เพราะสติคือเครื่องรักษาใจ เมื่อสติเกิด ใจจะไม่เผลอไหลไปตามอารมณ์แรง เมื่อใจไม่ไหล ปัญญาจะมีพื้นที่ทำงาน และเมื่อปัญญาเริ่มทำงาน ความทุกข์จะค่อยๆหมดแรงลงเอง การทำดีอย่างเข้าใจธรรม จึงไม่ใช่เรื่องของใครมองเห็นหรือไม่เห็น แต่เป็นเรื่องที่ใจรู้กับตัวเองดีที่สุด รู้ว่าเราไม่ได้ทรยศต่อความถูกต้อง รู้ว่าเราไม่ได้ปล่อยใจให้ต่ำลง และรู้ว่าในวันที่โลกไม่เป็นใจ
อย่างน้อยใจของเราก็ยังเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้ เมื่อเดินมาถึงตรงนี้ บางคนอาจเริ่มรู้สึกว่า ใจนิ่งขึ้นเล็กน้อย บางคนอาจยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยน แต่ธรรมะไม่เร่งคำตอบ เพราะการเปลี่ยนแปลงทางใจมักเกิดขึ้นอย่างเงียบๆและค่อยเป็นค่อยไป การทำดีวันนี้อาจยังไม่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทันที แต่อย่างน้อยมันกำลังทำให้ใจไม่ซับซ้อนกว่าเดิม ไม่เพิ่มบาดแผลใหม่ และไม่สร้างภาระให้อนาคตโดยไม่จำเป็น
และเมื่อวันหนึ่งข้างหน้า หากต้องย้อนกลับมามองเส้นทางชีวิต ใจจะไม่ต้องหลบสายตาตัวเอง เพราะรู้ดีว่าเราได้พยายามรักษาความถูกต้อง และดูแลใจตัวเองด้วยธรรม เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้ว ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ให้เวลาและใจ รับฟังธรรมะไปด้วยกันจนถึงตรงนี้ ขอให้ความดีที่คุณตั้งใจทำในวันนี้ ค่อยๆ หล่อเลี้ยงใจให้สงบขึ้นในวันหน้า และขอให้ทุกย่างก้าวของชีวิต มีสติคอยดูแลใจอยู่เสมอ